เรียนภาษาข่อยพร้อม พี่สันต้องเรียนภาษาข่อยพร้อม อ้าว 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 สอนภาษากัน เอาชัว <laughs> เล่นบักลี่กัน <laughs> เฮ้ย เอ้ย นั่น แม่ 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 โอ้ โอ้ หัว หัว โอ้ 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 โอ้ย ท่าหมอบ โอ้ย โอ้ย
เออ หลบ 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 หลบ
ก่อน เฮ้ย พี่นั่ง เออ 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 เขาไม่เล่นด้วย เออ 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 อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เขาบ่เล่น
อย่านะ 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 คุณพลอย
เขาบ่เล่นนำเลย โมโหแหละ เออ เออ เออ
ไม้ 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 เออ โอเค โอ้ย ไม่ยอมปล่อยมือเลยแหม โอ้ย ปล่อย ปล่อยมือหน่อยทิศ ไอ้ทิศเอ้ย ปล่อยมือพี่ซันหน่อย ให้ขึ้นรถ เอาให้ขึ้นรถ อ่ะ โหดนะ โหดนะ ฉลาดบ่ มึงจับพุ่น อ่ะ เอาขึ้นพี่ชานขึ้น อ่ะ ย่า ย่า เอาคนนี้ขึ้นข้างหลัง
คนนี้มานี่ ย่านี่มา
ลงอีกแล้วโว้ย <laughs> ขึ้นไปแล้วก็ลง ดู ดู พี่เหนื่อยแล้วนะ พี่ซันเหนื่อยแล้ว เออ พี่ซันเหนื่อย เออ ป่ะ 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 เออ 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 โอ้ ไม่ไหวแล้ว บ่ อันคนจูง อันคนจูงกับยายไปแห้งเหรอ
อ๋อ ปล่อยมือก่อนอ่ะ ปล่อยมือ
ปล่อยมือก่อน
ขึ้นก่อน
ปล่อยมือพี่ก่อน
ปล่อยก่อนลูก
น้องเพชร เออ
ไป
โอ้ย ตาย ตาย มันจะหัวเลยเหรอพี่น้องมึงเนี่ย เมื่อยบ่แฮงเหรอแม่ บ่มีแฮง โอเค
แอบกันเหรอ น้องอยากจับมือเฉย
เออ เปล่า เออ รัก รัก เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
น้องหยอก
เดี๋ยว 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 เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ยายพูดก่อน น้องเพชร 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 ฟังยายก่อน น้องเพชร เพชร โอ้ย พี่ก็เหนื่อยเนาะ
โอเค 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 กอดกัน กอดกัน
อ๋อ กอดกัน
เข้ามาข้างในลูก
โอ้ อ๋อ อยากจับไหม อยากจับ ปล่อย ปล่อย เออ ลองปล่อย ปล่อยมือ ปล่อยมือ อ่ะ อ่ะ ปล่อย อ๋อ พี่ซัน พี่ซันเดินตามน้องลูกไป เดินตามนะ โอ้
เนี่ย เหยียบเอานะเนี่ย นี่เห็นไหม
นั่น
เห็นไหม
ไหน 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 เออ ไหนดู
เนี่ย เหยียบเอาเจ็บนะเนี่ย
ปล่อย ย่าย่า <laughs> เอิดเจ้าปล่อยมือพี่ก่อนได้ไหม น้องเพชร น้องเพชร ปล่อยมือพี่ซันก่อน เออ
ลงลงลง
ทางไหนอะลูกทางไหน โอ้ทางนี้นะมาหนูระวังนะลูกเด้อ หนูระวังนะ ระวังนะคะ